บ๊ายบายทักทายปกติสวัสดีไม่ได้คิดว่าเขาจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเดินผมนั่งใกล้ตรงช่วงทางเดินพอดีครับจังหวะพี่บอยเห็นพอดีเขาก็ พุ่งตรง <laughs> ที่เขาร้องเพลงอยู่เขาก็พุ่งตรงเข้ามากอดผมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันที่มันพิเศษอ่ะ มันพิเศษตรงที่ว่า คนที่เป็นตำนานแบบพี่บอยด้วยหนึ่งแล้วก็เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้อง <laughs> ในเวลา
รับผิดชอบตรงนั้น
ของเขาแต่เขายังอุตส่าห์แวะมา อบอุ้มความรู้สึกเราแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมด้วยเขาก็ยังแบบ ปลอบวันใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบรู้สึกมันมีความหมายกับตัวผมแล้วก็ครอบครัวมากๆ
มันทำให้วันที่พี่บอยรู้สึกว่าน่าจะขาดเสาหลักไปแต่ว่ามันยังมีคนรักครอบครัวแล้วก็ยังอยู่กับครอบครัวเราจริงๆใน moment นี้
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือผม เคยพูดอันนี้ไปแล้วแต่ผมก็ต้องตอบถ้าต้องพูดซ้ำคือผมพูดได้เลยคือพวกผมอ่ะไม่เคยคิดเลย ว่าแบบ จะมีคนมาร่วมงานเยอะหรือแม้แต่ในโลกโซเชียลมีคนแบบ สนใจในเรื่องนี้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าแบบ ตอนช่วงที่จะต้องจัดงานให้แม่ผมเตรียมเก้าอี้เตรียมอาหารแบบในวันแรกอะตอนช่วงแรกๆอะคือแบบไม่เยอะเลยเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้แต่หลังจากนั้นผม ต้องเพิ่มสเกลทุกอย่างเข้ามาคือไม่ผมไม่ได้บอกว่าผม ลำบากใจนะผมเต็มใจทำมากๆผมขอบคุณนะผมดีใจที่ทุกคนมาหาแม่แต่คือผมเพิ่มเก้าอี้เพิ่มอาหารเพิ่ม